ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสังวาลย์วิทยา โรงเรียนสังวาลย์วิทยา ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบทับสิบหก หมู่ สี่ ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน บนเนื้อที่ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน เป็นโรงเรียนในพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า จัดตั้งขึ้นเพื่อให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสทางการศึกษาในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สมเด็จย่าได้เสด็จมาเปิดป้ายอาคารเรียน และพระราชทานนามโรงเรียนว่า สังวาลย์วิทยา ปัจจุบัน โรงเรียนสังวาลย์วิทยา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยเจ็ด คน ในจำนวนนั้นเป็นนักเรียนพักนอนในโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สามสิบสอง คน บริหารจัดการศึกษาภายใต้การนำของนางกันวราวงศ์ธิดา ผู้อำนวยการโรงเรียนสังวาลย์วิทยา โรงเรียนสังวาลย์วิทยา เคลื่อนด้วยพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามวิถีราชประชานุเคราะห์สามเสาหลักโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ดังนี้ เสาหลักที่หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ เสาหลักที่สอง การศึกษามีคุณภาพ เสาหลักที่สาม ปลูกฝังวินัย คุณธรรม จริยธรรม ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ตามวิถีพอเพียง มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนสังวาลย์วิทยา ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความปลอดภัย สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สร้างคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสมรรถนะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลการดำเนินงานเสาหลักที่หนึ่ง โรงเรียนสังวาลย์วิทยา มีแนวทางการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาด้วยนวัตกรรม เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู วาย โมเดล ดังนี้ จากผลการดำเนินงาน โรงเรียนเกิดนวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี และมีจิตอาสาที่ยั่งยืน และได้ผลการดำเนินงานดังนี้ ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่นประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ระดับ เอ เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับปฐมวัย โรงเรียนสังวาลย์วิทยา ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อาทิ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา กิจกรรมนักเรียนจิตอาสา ลูกเสือเนตรนารีกับการพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมเขตรับผิดชอบ ทางโรงเรียนสังวาลย์วิทยา ได้ให้นักเรียนใช้เวลาในการทำกิจกรรมก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวัน เพื่อเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนรักษาความสะอาด มีความรับผิดชอบ โดยกิจกรรมนี้จะมอบหมายให้นักเรียนแต่ละระดับชั้น ดูแลความรับผิดชอบในแต่ละเขตพื้นที่ของโรงเรียน เพื่อให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย อบรมนักเรียนพักนอน ได้ดำเนินการจัดอบรมนักเรียนพักนอนในทุกวัน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีความเป็นกัลยาณมิตร การอยู่ร่วมกัน รู้จักหน้าที่ และมีจิตอาสา ช่วยเหลือเพื่อนและพี่น้องร่วมหอพัก กิจกรรมหน้าเสาธง ทางโรงเรียนสังวาลย์วิทยา ได้สร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ อธิษฐาน เพื่อส่งเสริมทางศาสนา เตือนสติ ขัดเกลาจิตใจให้แก่นักเรียน นำเสนอข่าวสารเพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรู้เท่าทันเหตุการณ์ มีการให้โอวาทจากท่านผู้อำนวยการและครูเวรประจำวัน เพื่อชี้แจงข่าวสารกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน การอบรมบ่มนิสัยสร้างความตระหนักด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนในช่วงเช้าและช่วงเย็นของทุกวัน